แล้วก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้โครงการจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นปีมหามงคลนะครับครบ6รอบ72พรรษาของพระองค์ท่านนะครับ ทีนี้นโยบายของรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็อยากให้พัฒนาคลองนะครับปีก่อนนั้นเราคลองน้ำใสแล้วมาคลองดาวเรืองท่านนายกองค์การบริษัทท่านก็บอกว่าคลองเวรเนี่ยถึงมันกว้างมันยาวแต่ปัญหามันสะสมมา 30-40 ปี
คลองเวนเนี่ยเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่ใหญ่นะครับแล้วก็บางช่วงเนี่ยแคบแล้วก็ตื้นเขินนะครับแล้วก็บางปีเนี่ยนะครับเมื่อ ฝนตกหนักหลายร้อยมิลลิเมตรเนี่ยในส่วนของฤดูกาลฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ย เกิดปัญหาน้ำท่วมทั้งถึง4ครั้ง
ฉะนั้นปัญหาหลักๆก็คือหนึ่ง ราษฎรในพื้นที่อยากให้เราแก้ปัญหาเรื่องของการสร้าง ทำนบกันน้ำท่วมนะครับตลอดลำคลองเวนเพื่อที่จะช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำล้นตลิ่งที่ไปท่วมสวนของราษฎรในพื้นที่นะครับและอันหนึ่งก็ในเวลาหน้าแล้งเนี่ยเราจะได้กักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นขุดคลองให้ลึกขึ้น เกษตรกรก็จะได้น้ำใช้ได้ประโยชน์มากมายในพื้นที่ครับผมเรามีการทำประชาคมหมู่บ้านเรามีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเรื่องของการทำงานว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง มีโครงการเข้ามาเกษตรกรส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ริมคลองเนี่ยเราเคยคุยไว้แล้วพยายามอย่าปลูกผลไม้นะครับอยู่ติดลำคลองเผื่อวันใดวันหนึ่งมีโครงการขุดลอกมีอะไรมาเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายเกิดการเสียดายนะครับแต่บางทีเกษตรกรบางคนก็ ผลไม้ราคาแพงก็ปลูกแต่พอถึงเวลาเสร็จถ้ามีโครงการมาเขาก็ยอมนะครับที่จะสูญเสียและถึงเวลาเสร็จก็จะปลูกขึ้นมาใหม่อันนี้ก็เราก็ยินยอมในตามข้อตกลงตามนั้น
หน่วยราชการเราเข้ามาเพื่อท่านพัฒนาอย่างเดียวเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาดระยะทาง40กว่ากิโลของคลองเวนเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งคลองเนี่ย มันมีพื้นที่ของการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทุเรียนเนี่ยสร้างรายได้ให้กับจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำงานนะครับว่าเราก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นหลักคือในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้เราไม่ใช่มีเฉพาะอบจ.อย่างเดียวนะครับเรายังมีปภ.เขตปภ.จังหวัดนะครับส่วนราชการอื่นวันนี้เรามีกำลังทหารทุกภาคส่วนนะครับเราไม่ได้ทำงานคนเดียวแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งสองฝั่งคลองเนี่ยให้ความร่วมมือ
อันนี้ครับเราตั้งใจนะครับว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ตอนนี้เราทำเส้นนี้ได้ประมาณ 4.8 กิโลนะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับว่ายังไงเนี่ยทางจังหวัดตั้งใจว่าอยากให้เสร็จตลอดทั้งสายนะครับมันก็จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมัน ทุกภาคส่วนเนี่ย ส่วนราชการของจังหวัด ท่านนายกองค์การส่วนจังหวัดท่านนายกอบตหรือเทศบาลทุกแห่งในเนี่ยพร้อมกัน นิดเดียวที่จะสำเร็จได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่มีที่ติดสองฝั่งนะเรามาดูโครงการเนี่ยว่าทำยังไงแล้วเรายินยอมให้เราเข้าพื้นที่ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถช่วยกันได้คลองเวฬุจะกลับมาเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแทนพี่น้องชาวหมู่สี่ทุกท่านนะครับที่ท่านนำเครื่องจักรมาช่วยในครั้งนี้ครับผมขอขอบคุณครับ